อันนี้ใช่พี่อันไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้พอดีผม บี้เดอะสกายูทูบเบอร์ว่าจะมาเล่นกับพี่อัน
โอ้พี่บี้เดอะสกาเหรอ
ครับครับ
ที่ทำช่อง YouTube มันเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
เอามาจากไหนครับเนี่ย
ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่มาจากกรุงเทพเลยนะเพื่อมาหาพี่เนี่ย
โอ้โห เหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โห โอ้โหเหรอพี่
ครับ
โอ้โห มอไซค์เอ้ยโอ้ ถ้างั้นได้ครับพี่ไอ ผมต้อนรับเลยเดี๋ยวผมเอาน้ำให้กิน
ได้ครับได้ได้
พี่จอด รถมอไซค์ไว้ก่อน
ได้ครับจอด
แต่ครับผมโอ้ ดีใจครับที่พี่บี้เดอะสกามาเล่นด้วยครับที่ทำช่อง YouTube ดังๆครับบี้เดอะสกานะครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่จอดรถเลยพี่จอดรถเลย
ครับครับ
เดี๋ยวผมเอาน้ำให้กิน โอ้โหกำลังถ่ายคลิปพอดีครับ น้ำพี่บี้กินก่อน เอ้ย
โอ้ครับ
ครับพี่
ออกออก
พี่บี้โอ้ย นะครับ ไอ้ใช้ไอ้ พี่บี้เนี่ยไอ ผมก็ดูช่องพี่อยู่นะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ใช่เพราะว่าผมดีใจเพราะเพิ่งจะเคยมียูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยมาเล่นที่บ้านผมนั่นเนี่ย แบบว่าแบบพี่บี้นี่ผมว่าพี่บี้ดังมากนะใช่ไหมครับที่
ครับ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 
พี่ทำไอ้ YouTube ในช่อง YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ครับครับวันนี้ โอเคครับเราก็ มาเจอกับพี่บี้เดอะสกาวันนี้ครับ มาเจอพี่บี้เดอะสกานี่ผมดีใจมากครับที่พี่บี้เดอะสกามาเล่นที่บ้านผมเดี๋ยวผมพาจัดทำเมนูครับพี่
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอ้ครับครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเลยวันนี้มาเล่นบ้านผมเนี่ย
ได้ครับได้
ครับโอเค
โอ้
โอ้ยพี่บี้
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ เอ้า พี่บี้ ลักษณะพี่ทรงผมพี่บี้เป็นแบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อผมเป็นน้องพี่บี้ครับ
น้องพี่บี้
ใช่ใช่ครับแม่เดียวกันครับแม่เดียวกัน
โอ้เอ้าแม่เดียวกันแล้วพ่อล่ะ
พ่อ พ่อเดียวกันครับพ่อเดียวกัน
โอ้ เดี๋ยว
ใช่ครับใช่
แล้วโอ้ แม่เดียวกันพ่อเดียวกันเอ้าแล้วเดี๋ยวดูหน่อยนี่
ผม ครับได้ครับได้
เดี๋ยวทรงการแต่งตัวพี่บี้เดอะสกา พี่บี้เดอะสกา โอ้ โอ้ พี่บี้เดอะสกาเนี่ย
ครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับ
โอ้ บี้เดอะสกา บี้เดอะสกาจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับของแท้เลยครับเนี่ยของแท้มาเยือนนายอั๋นครับผม
โอ
วัน้นี้นายอั๋นจะเลี้ยงครับ
ย
มาเล่นด้วยครับ รอดูเลยได้เลยครับ ตัวจริงครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ครับ มากินข้าวกับ พี่บี้เดอะสกาครับอันนี้ <laughs> ตับก็เป็นต้มหอยครับเอาเลยพี่ครับจัดการเนี่ย
ครับ ครับผม
ครับ โอ้ย
บรรยากาศดีนะครับไอ้เนาะมื้อนี้
เงินครับเงิน
ร่มเย็นดีครับ
เงินกับพี่บี้ นี่พี่บี้ เอาจัดเลยพี่บี้
ครับครับ จัดเลยเนาะครับ
จัดเลยครับจัดเลย
เป็นไงเปลี่ยน
แซ่บขนาดเลยพี่บี้ผมมา สุดยอดขนาดเลยป่ะ ตัว แน่นอนฮะ ตำหุ่งเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ผมหุ่งครับ
เขาก็เพียนมืออยู่
ผมหุ่ง พี่บี้เดอะสกาเกิดจาก จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผม
นะครับพี่บี้
แม่นครับผมเป็นคนหนองบัวครับ
หนองบัวลำพู
ทีมงานมาเลยครับมื้อนี้
บอก
ครับ
ทีมงานพี่บี้เดอะสกาว่ามา
ครับ
ตามจริงมีทีมงานหลายวะพี่บี้
ครับ หลายอยู่ครับ
ต้มหอย ต้มหอยกระแสบเอาเลยพี่บี้
ครับครับ เป็นเกียรติหลายนะครับนี่ได้ไหมกินข้าวกับพี่อันนี่ครับ
ครับ พี่บี้นี่เฮ็ดช่อง YouTube มาโดนไปครับนี่
โอ้ หลายปีแล้วเด้ครับ
แต่ว่า
แต่แรกๆเลยครับ YouTube แรกๆเลย
แต่ว่าจะวางทางสี่แล้วครับเป็นอย่าง พี่บี้ก็คือเป็นน้องพี่บี้เดอะสกา
ครับผม
เนาะ
แม่นะครับน้องแท้ๆครับ
หน้าตา น้องจะแค่
ครับแม่เดียวกันครับพ่อเดียวกัน
ครับนี่ ต้มบักหอย ต้มหอยโข่งครับนี่ สุดยอดเลย อืม มาพี่บี้ต้มให้กินได้ครับพี่บี้
ครับครับ โอ้ยหมกหอยหน่อยสุดยอดเลยครับ นั้น
ครับ
เป็นเกียรติหลายเลยครับนี่ที่ได้ มากินข้าวนำนะครับ
ครับ
เดินทางมาไกลพร้อมไหมครับ กรุงเทพครับ
นั่นครับ ผม
สวัสดีครับ ตัวมาวันนี้ครับ โอ
โอ้
้ น้องๆมาแล้วครับ
อืม
FC ครับ
FC ของพี่บี้เดอะสกาบ่เนี่ยของอัน น้องพี่บี้บ่
โอ้ของนายอันแล้วผมว่า
แซ่บบ่ครับ
อืม
เวลานี่มาครับน้องแซ่บน้ำกัน
กินตำยังไง
ได้ไหมได้ครับ
อืม
ตำได้ตำปลาครับตำบักหุ่งแล้วมือนี่
มาไป
แคบหมูก็มี
อืม
เดี๋ยวกุ้งสนอกแม่งครับหมูนี่มา
นี่ครับ
กัน
อืม
จำกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับน้องๆครับนี่
พี่ตัวพี่ตัว
สวัสดีครับ
เอาไปพูดไป
พี่ก็ได้ตัวนี่
โอเคนะครับ
เข้ามา
อืม
แซ่บป่ะครับ
อืม
หลายคนนะครับมือเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกผมมาเนาะได้อยู่
หาคนเนาะ
ขอหายได้
แต่มันมี
โอ้ มา
แม่น
เลยตัวน้องๆเห็นบ่ ท่านผู้ชมเพิ่นบ่เห็นได้นี่
ยับมาทางพี่ได้ไหมคนหนึ่งไหม
ไปพูดนะ
ไปกันทั้งหมดกันทั้งหมด
อันว่าเป็น
FC จังไดนี่
FC FC ของพี่บี้ไหม
แน่นี่มาที่ใด
เออ
FC จริงบ่นี่
ที่ครับ
จริงครับ
โอ้มาแต่ไกลบ่นี่
มาด้วยกันทะละผมครับ
กันทลาครับ
โอ้
อันนั้นก็ยับเข้ามาทางพี่ไหมมันยังเห็นไหม เออ มานั่งทางพี่เลยไหมตัวไหมเออ
ไปทั้งหมด
เห็น
นะ
จำได้ไหม
มา
ยังเห็น
ไม่เห็นกูไปเข้าไป
สวัสดีพี่น้องเพิ่นแน่นั่น
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทักทาย
ครับ
ครับ
อืม
คนเบิ่งทั่วโลกเด้นี่
อืม
แม่นบ่พี่อัน
งาน
ปกติเนาะ
อ่า
ปกติก็ เป่าคาถาให้ผมแม่เด้อครับมื้อนี้ ผมมาจากกรุงเทพโดยเฉพาะเลยมาเอาคาถาให้พี่เป่าให้ไหม
งานเลยเลย
ครับ
อืม
คาถายังครับ
มีอยู่หั่นล่ะ
คาถาของดี
มีอยู่นั่นแหละมีอยู่นั่นแหละ
อืม
โอ้แซ่บครับพี่น้องตำปลาก็ได้
แซ่บดีครับ
ตกให้ก็แซ่บ ตำปลาก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บครับ
อืม
แซ่บหลายอ้าย
อืม
แซ่บครับ
ครับอยู่ มื้อนี้ถือว่าต้อนรับ น้องชายพี่บี้เดอะสกา
ครับผม
อืม น้องชายพี่บี้เพิ่น มาไกล มื้อนี้ต้อง ดูแลดีๆจักหน่อย
ครับ
<laughs> ครับ โอ้ เดินทางไกลขี่มอไซค์มาเรื่อยๆบ่นั่นครับ
แม่นครับพี่อันขี่มาเรื่อยๆครับ
โอ้
มาพี่อันโดยเฉพาะเลยเด้
มันธรรมดา
ผมตั้งใจว่าขี่มอไซค์มาเลย
อาชีพอยู่บ้านเฮ็ดหยังครับพี่
ผมก็ ส่วนมากก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่แหละครับ ตัดต่อยูทูบเบอร์ครับ
อืม อืม แน่นอนแต่ว่า
แต่ช่วงนี้พี่อันมาแรง ผมก็เลยมาพึ่งบารมีพี่อันนี่ล่ะซะก่อน
อืม อืม
ผมพอสิเป็นลูกศิษย์ได้บ่ครับนี่
ได้ครับ ได้ตัวครับ
โอ้พอดีนะครับ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ครับ น้องๆ
อืม ว่าค่อยเห็นพี่บี้กินบักหอยเนาะ
โอ้กินอยู่ครับ แซ่บอยู่เอาหอยก็ได้
อืม พี่บี้เดอะส พี่บี้เดอะสกา
ปกติผมบ่กินได้หอยแบบนี้
อืมบอกครับอืม
ผมกินหอยที่มันน้ำหอมมันนะเห็นเจ้ามักกันนะ แซ่บปานหยังครับนี่พี่น้องหอย
อืม
กินได้ด้วยเขาเนี่ย
หน่วยใหญ่กว่าครับ อ้ายไปเก็บมาจากไสนี่อ้าย
อ่ะ
อ้ายเก็บหอยมาจากไส
ได้มาแต่ ทุ่งนามัน
ไปซื้อมากกว่า
ซื้อมาแต่ทุ่งนา เห็นเจ้าไปหามา
อืม ไปซื้อ
แซ่บอีหลีครับอ้าย กินเลยนะครับ
จัดแซ่บๆนำกันครับ ของน้องมาบ่ทันเด้อครับเนี่ยที่จริงก็สิมาเอาเสื้อครับแม่นบ่พี่อัน
ครับอืม
แม่นครับเห็นว่ามาเอาเสื้อ
เสีย
คนกัน
เพราะว่า เสีย เสียนี่ อืมคือ
มาหลายคักกันว่าพี่มีแต่คนดามเนาะมาเอา
ครับ ผมลืมใส่เสียนั่นครับ
ผมก็มาบ่ทันนะครับเนี่ย
ของ พี่เมไล ผมก็ใส่แล้วหนัง บ่เป็นหยัง
ครับ
ใส่บ่
เข้า
เดี๋ยวผมสิไปเอามาให้
บ่เป็นหยัง
เอาได้ครับได้
ก็จะใส่แล้วช่วงคืนนะครับ
ครับครับ
อ่ะเอาประวัติตามความจริงปัดที่ไปที่มาเนาะ
อ๋อ
สลับ นะครับ ก็บอกหัวกันไปครับ เป็นยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ
อ่าครับ
พอดี มื้อนี้นี่เป็นมื้อที่ผมมานั่งกินบรรยากาศท้องนาด้วยครับนี่ แต่ว่าเบิ่งอย่างหนึงก็ย่านมันย้อนเสียงหน่อยครับเพราะว่า มันอยู่ไทยไต่หุ่ม
ครับ
นะครับ บัดนี้ผมก็เลยว่า มื้อนี้นี่เป็นมื้อที่แบบ FC เขามาหลายเลยหลังจากผมเขามาผมก็กลับมาจากกรุงเทพนี่ผมนี่เด่นเนี่ย FC เขามาหลายเขาต้อนรับพวกเรา ซื้อของมาฝากเนี่ยซื้อขนมมาฝากเนาะน้องๆเนาะ
ครับนะครับ
ขอบใจน้องๆมากๆเลย
ครับ
ต้องขอบใจน้องๆเล็กหน่อยนักเรียนโรงเรียนกันทรวิชัยครับ FC ผม เบิ่งช่องผมติดตามผมเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำ ครับ
ยังสิเว้าบ่น้องๆ
นะครับ
มีแล้ว บ่มีหรอกครับ
เว้า
ตำหุ่งแซ่บหลายครับมื้อนี้
เราอยากถามแบบความจริงนะครับเนาะ เมื่อนี้เนาะ น้องเนาะที่บางคนเนี่ยก็ว่าน้องเพิ่นเนี่ย หน้าตา คือครับคือบี้เดอะสกาเลยครับ ตามความเป็นจริงเนาะอาทิไปที่ง่าย มีคนท่วงอยู่ดีบ่
อีหลีครับอีหลี
แม่นบ่
แม่นครับ ในคอมเมนต์แล้วผมเข้าไปเบิ่งหลายอยู่
เออ แม่นบ่ เพิ่นนั่นว่า ซ้ำนักแสดงเลยเด้
ครับ
เพิ่นย่องตัวว่าซ้ำบี้เดอะสกา
ครับ
คือนึกว่ามันลูกพ่อแม่ เดียวกัน นึกว่าคนเดียวกัน
ปานนั้นบ่ครับอ้าย
หรือว่าฉะนั้นก็เป็นน้องอ้ายน้องกันกับบี้เดอะสกา
ของแท้เด้อครับ
มันแม่นอีหลีบ่ที่เขาทวง
อีหลีครับอีหลีเข้าไปเบิ่งได้ครับเข้าไปเบิ่งได้ในเพจในหยัง
ครับที่กิ่งน้องเขานะครับเว้าหยอกเว้าหัวกันซื่อๆนะครับเด้ออย่าว่ากัน
<laughs> อย่าว่ากันนะครับนี่
พอดีน้องเขานะครับ เป็นคนดีครับ เดินทางมาจากไกลเอาที่ไปที่มาประวัติเพิ่นนะครับเดินทางมาจากไกลประมาณ50
ครับ
กิโล60 โลถึงพ่อปะ
ได้ครับได้50 กิโลครับพี่น้อง
นี่ครับแต่ผมจะบอกได้ครับแต่ว่าผมว่าท่านบอกว่า เป็นจังหวัดใดดอกนะครับเนาะ
ครับเป็นความลับครับพี่น้อง
ครับเพราะว่าเดี๋ยวคนมันสิไปมาๆเพิ่นสิมาถามความลับเพิ่นหน้าตาเพิ่นก็บ่ขี้ร้ายเด้ครับเพิ่นรออยู่เด้
โอ้ย
รออยู่เด้นี่บ่แม่นขี้ร้ายเด้อ้องรอ้
แม่นบ่ครับพี่อัน โอ เขินได้บาด
เดือตาก็ยังบี้เดอะสกาเด้
ผมเขินได้หนีเอาจังซี่เนาะ
ตอนแรกๆที่ผมมาผมตื่นเลยเด้ครับ คืออีหลีเด้
อ๋อขันตัวจริงเพิ่นมาอีหลีได้
โอ้ยมากก็แห้งดีครับ
โอ
อัน้
ย
นี่นะผมตื่นเลยในวันบี้สกาไม่ไหวผมกำลังถือกล้องกำลังถ่ายคลิปอยู่มื้อเช้านี่พอดีขี่รถบึ้นบึ้นมาพอดีเลย
แม่นบ่
แต่งตัวรอได้ครับเพิ่นใส่เสื้อสีดำนี่มื้อเช้าเพิ่งไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ครับนี่ แม่นบ่
แม่นครับพี่แม่นครับ
เลยนี่เลยแต่หน้าตาเรารอครับคือยังบี้เดอะสกาได้ครับ อันผู้ใดมักคลิปนี้นี่ อันผู้ใดมักคลิปนี้นี่ ก็ฝากครับ กดไลค์กดแชร์ฝากกันเบิ่ง เลยเบิ่งหลายๆเลยครับแต่ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับอันนี้
ครับ
คืออันเว้าเป็นก็จะถือสาครับเฮ็ดตลกคบกันเป็นสั้นนะครับพ่อพี่น้อง
ครับ
ผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปตลกจักเที่ย ผมก็ให้เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยจักเที่ยนึงเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมมักครับ นะครับผม อันนี้นี่ออกมานี่ทาราเทียต้องขี่รถมานี่ทาราเทียมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวเนาะ
มีอยู่ อีกอยู่ครับแต่ว่าขี่คันนี้มามันสะดวกกว่าครับมอไซค์มันสะดวกไหมครับผมว่า
แต่ว่าขับรถเก๋งนี่ครับบ่เคยขับเล่นบ่
เคยครับขับเป็นอยู่ครับ
แต่ว่าขับเป็น
ครับ มอไซค์ผมมามันสะดวกไหม
ครับ
ขับได้ครับบ่ว่าสิเป็น เครื่องบินหรือเรือ โอ้ยอันนี้หยอกนะครับ
ครับ
ก็ขับได้อยู่พี่ปิกอัพไหมผมขับได้อยู่เด้
ครับ
ขับได้อยู่ รถ หกล้อแกะดินอะไรก็ขับได้นะ รถไถก็ขับเป็น
ครับ
ครับ ไถนานี่แหละผมขับเป็นอยู่
<coughs> แม่นแบบ
แม่นครับ
อาชีพที่ว่าหลักๆของซุมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ขับดูแม่นบ่
กะ เป็นส่วงครับ
แม่นครับ เป็นช่วง
ใช่ครับเป็นช่วงเวลาไถนาก็ไปไถช่วย พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมโอ้เป็นงั้น
ครับผม
เจ้าที่หลักๆนี่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดอาชีพอัน ดำนา อย่างเดียวบ่อยู่บ้าน
บ่ล่ะครับกับ เกษตรกรทั่วไปครับพี่อันเฮ็ดอ้อยเฮ็ดยางเฮ็ดอ้อยครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ปลูกอ้อยครับ ครับ
แถวน้ำมันท่วมดูว่าแถวนั้นคือว่าน้ำมันท่วมอยู่แถวอันบ้านนะ
แม่นครับแถวนั้นอู้ท่วมหลายครับแถว ร่องคำไปนั่น
อ๋อมันครับ
เจ้าปล่อยน้ำเขื่อนลำปาวมาบ่พี่
ครับ
ท่วม
ครับผม
ท่วมนี่แนมนี่อู้ผมว่ามันทะเลเด้แนมบ่สุดเด้แนวครับ ก็สิมีรถแก่ดินนะครับนี่บรรยากาศดีครับ
ครับ โอ้ยอยู่นี่
ยินดีครับที่ได้พ้อพี่อันครับมื้อนี้
ครับ
มาจากไกลเด้อครับขี่มอไซค์มา
<laughs> อืม
น้องพีบีเด้อครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับอืม แต่ว่าแถวบ้านก็มีน้ำท่วมเนาะพี่เนาะ
ครับแม่นครับ เป็นจั่งใดพี่ช่วงนี้กระแสตอบรับดีบ่
กระแสตอบรับก็คล้ายๆครับคล้ายๆขึ้นอยู่
ครับ โอ้เนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ไปเซมาเซกับ FC ขอถ่ายรูปหลาย
ครับ
อันเคยถือ FC ขอถ่ายรูปเพื่อนเนาะ
แต่ขนาดขี่เฮาขี่รถมาบ่หันแม่นนะพี่เนาะ
ครับ
แซวเต็มอยู่
ครับ นะ
แซ่บคือเก่าล่ะครับ
เพิ่นก็ยังอยู่บ้านอยู่ดอกครับตอนเพิ่นได้ไปไสเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นก็ยังเล่นนำผมอยู่ครับ
ครับ
เพิ่นอยากมาถ่ายรูปนำเพิ่นก็มา
ได้แล้วครับมาได้ครับ ตัวจริงนะครับนี่
ตำบักหุ่งอ้ายแซ่บแรง
ตัวจริง บุกบุกนะครับ
<laughs> ตำบักหุ่งก็แซ่บ มัน มื้อนี้ เราซื้อตำบักหุ่งมากินนำกันทั้งตำป่าทั้งตำบักหุ่งครับ
หลายอย่างครับ
ต้อนรับครับต้อนรับ FC ต้อนรับ เล็กน้อยนักเรียนต้อนรับน้องพี่บี้เดอะสกา หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า พี่บี้เดอะสกานั่นเองนะครับ สรุปออกมาแล้วต้อนรับ
<laughs> ครับพี่น้อง
พี่บี้เดอะสกาหน่อยครับ
<laughs>
นะครับนี่นะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
พี่บี้เดอะสกาช่อง YouTube ครับ
แซ่บครับพี่อันมื้อนี้
ครับผม
ขอบใจหลายเด้อครับมื้อนี้
ครับผม
ขอบคุณขอบใจหลาย
โอ้ผมก็ดีใจแล้วที่มาเยี่ยมมายามผมนี่
ครับ
มาฮอดบ้านเนี่ย ดีใจมากเลย เอาถามหนะครับว่ากระแสคือโด่งดังครั้งเนี้ยเลยครับไปเบิ่งใน YouTube
โอ้ มันก็
<laughs>
เฮ็ดไปแล้วครับ <coughs>
เห็นบ่
แม่นครับเดี๋ยว
อันนี้ตั้งใจว่ามาหาผมหรือบ่ได้ติดต่อผมเลยได้นี่
โอ้ แม่นครับมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ มาเซอร์ไพรส์เลยว่าพี่สิรู้จักผมบ่นะ
เคยเบิ่งช่องผมยินมา
เคยครับเคย
อ๋อชื่อ
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยคันผมบ่เคยผมบ่มาเด้
ครับงั้น
ครับผมเคยผมรู้จักผมเลยมาเซอร์ไพรส์
เพราะว่าผม รู้จักพี่ดีว่าพี่แต่คนบ่จักเพิ่นคนบ่จักพี่หรือว่าที่พี่จะบ่ไปง่ายเนาะ
แม่นครับพี่
บ่ขี่รถไปหาง่ายๆ งั้นอยู่หรอกครับ อืม ของเนาะตำปลาเลย
เด็ดๆครับ
แซ่บแรงอ้าย
แซ่บแห้งมาแซ่บครับ
กินข้าวเที่ยงนำกันครับ พอดีเนาะเหรียญเที่ยง
ครับผมครับ บอกหอยกัดแซ่บแล้วบอกหอย บอกหอยก็ได้ไม่ต้องนั่นนะ
บ่แม่นมาอีกแล้วบ่ครับพี่อันนั่น ผมว่าแม่นแท้เดะแม่นบ่
บ่แม่นครับ
จอดบ่ บ่แม่นครับ
แม่น
แต่เก่านี่ ผมว่ามันแม่นเดะเนาะ
ครับ
มาจั่งซี้ มันบีบแตรใส่เราอยู่ตอน ปี๊บว่าซั้น เอ้อ รถแมคโครติ
ต้มบักหอยก็แซ่บครับ
แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้น้องๆก็แซ่บนำกันนี่ล่ะ ผู้ใดมาพี่อั๋นก็ต้อนรับเบิดเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เขามารับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับจังได๋ก็ เป็นตลกคบกันไปจังซั่นนะครับเนาะจังได๋ก็สิพ้อ เพิ่นเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่เพิ่นครับเพิ่นก็มาเล่นเรื่อยๆอยู่
ครับ คนไผอยากพ้อตัวจริงก็มาได้เด้อครับ
เนาะครับ ครับผมผู้ใดอยากพ้อตัวจริงก็มาได้นะครับ บ่พ้อตัวจริงได้จังได๋ก็ขอบคุณพี่มากๆครับผมมื้อนี้
ครับครับ
ที่เพิ่นก็ เสียสละเวลามาเล่นนำผมครับนะครับเนาะ
ครับ
นะครับขอบคุณมากๆ รับ พี่เพิ่นครับ จังได๋ก็ตลกคบหัวตลกคบขันกันไปซื่อๆดอกครับเนาะหยอกๆกันไปเล่นๆไปครับ จังได๋ผู้ใดอยากรู้จักตัวเพิ่นอีหลีก็มาหาผมมาถามเบิ่งเพิ่นเบิ่งครับที่ไปที่มาเนาะ
ได้ครับ
ว่าเพิ่นเป็นจังไดมาจังได เพิ่นอยู่ไส บ้านอยู่ไสนะครับจังไดก็อันไหนที่มัน เนี่ย
ก็จอดลงรถ
ทันได้ฝากกันอยู่
นี่ครับ FC
น้องครับนี่
ของ FC ของพี่บี้
ครับ
หวัดดีเพิ่น
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไดน้องๆมื้อนี้
แซ่บอยู่ครับแซ่บครับกินตำปลาครับอิ่มครับ
อิ่มบ่ อิ่มหรือบ่อิ่ม
อิ่มครับ
อิ่มครับ
หอยแซ่บแซ่บไป
งั้นด้วย
แซ่บครับ
ยังฝากพี่น้องบ่
เขียนต้มหอยกินแซ่บแซ่บครับ
ยังฝากพี่น้องบ่
ฝากให้พี่น้องติดตามหลายๆนะครับ
ครับ
ติดตามช่องพี่นายอันหลายๆนะครับเนาะ
ครับเป็นคนดีได้เนาะ
ครับเป็นคนดีครับ
แม่นครับ
คนดีคนเบิ่งหลายพร้อม
อย่าด่าแล้วหลายครับ
งั้น
นี่ครับตำปลาแซ่บครับตำปลากับตำบักหุ่งครับ
โอ้ยหมดเกลี้ยงเลยเด้นี่มันบ่นี่
เกี่ยงตับเลยครับ
คือว่าหมดเกลี้ยงเลย
มีแต่พูดรอๆเด้อครับเนี่ย
ต้มบักหอยก็แซ่บแซ่บต้มบักหอยโข่ง
มีแต่พูดรอๆเนาะพี่อันเนาะ
ครับผม
อันสาวๆสนใจนี่ได้ทางใดนี่
เขาสนใจ ฝากเบอร์โทรบ่
ฝากเบอร์โทรเฟซแหน่เฟซชื่อหยัง
หรือบ่ฝากหรือบ่กล้าฝาก
บ่กล้าก็บ่เป็นหยังครับ
บ่กล้าว่าเป็นหยังอ๋อ ครับ
เดี๋ยวผมไปเม่นครับไงเดี๋ยวสมผมไปเม่นครับ
อืม
ครับ
อืม ครับผมครับ
สบายดีเจ้า
อืม <laughs> บรรยากาศตรงไงตรงหน้าครับ โอ้รถถมดินกระถมนี่แหละครับพ่อแม่น้องครับ คุณนะขุดแมคโครขุดดิน ผมก็ได้ ซื้อดินมาถมที่แหละครับผม อันนี้ขุดสระหน้าผมครับ ขุดดินหน้าผมนี่แหละ ครับ รถแมคโครขุดดินบรรยากาศท้องนา นะครับ
ไปบ่พอเดือนเนาะ ไปเกือบแสนอ่ะ
รถแก่ดินก็ได้บรรยากาศดีครับ ถมดิน เอากุญแจไม่ไอ้นะครับนี่นะนั่นกุญแจ เอาตามสบายเดี๋ยวไอ้ไปถ่ายเบื้องที่ดินนั่น นะครับ ครับเดี๋ยวไอ้
ไอ้เมฆเอาน้ำปะ บ๊ายบายครับ
นี่นะครับครับเดี๋ยวครับอันนี้นะครับผมมัน ซื้อดินมาถม นะครับหม่องผมจะสร้างบ้านครับ พามาเบิง นะครับ ผมกระถมเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับ นี่ครับ ซื้อมัดกันไปประมาณ ที่มัน 7-8 พันนะครับเนี่ย ถมดินมัดไป 6-7 พัน 8,000 มาแล้ว ถมไว้เขาก่อนครับ ให้มันดินมันแน่นแล้วก่อน จ้างรถเกตเขาเกตน้ำพร้อมนี่ครับนี่ นี่แหละ ที่สร้างเฮียนครับผมจะสร้างบ้าน แต่ว่าหน้าผมก็ออกซอยผม 2,000 อยู่ ครับ มันจะไก่สาน้ำนี่ข้างสาน้ำ ครับ อันนี้หน้าผมก็ได้สีโอนโฉนดที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เป็นชื่อผมครับ ตอนนี้โฉนดที่ดินก็เพิ่น ไปจำนำอยู่ธกส.ท่านได้ไทยออกมา แต่ว่าถมดินไว้ก่อนเพิ่นบอกผมถมดินไว้ก่อน สิโอนซื้อผมที่หลัง ครับ แล้วแกมาถมไว้แล้วแต่หมู่บ้านนี่ครับ ผู้ใดมาซื้อดินก็ขายครับเนี่ย เพิ่นกำลังขุดอยู่ ใส่รถแมคโครขุดอยู่ช่วงนี้ ครับ อันใดก็ถ่าเบิ่งผมขึ้นบ้านไหมนะครับ กำลังเก็บเงินอยู่ ถมดินไว้ก่อน ซื้อดินถมไว้ก่อนครับครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเด้อ